อ่าสวัสดีครับคุณต้อนรับสู่รายการ SkyZy นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ อ่า วันนี้ผมก็จะ อะไรนะ ผมเดอันนี้อะไรนะอะไรว่า เอเธอร์เนี่ยผมเดินตามมันมาเจอเจออะไรบางอย่างสิ่งหนึ่งฮะ โบราณสถานน่าจะบาง ไปเลยไปดูเลยกันดีกว่านะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ ผมไม่ได้สร้างนะเขาบอกคำเดียวว่าผมไม่ได้สร้าง เฮ้ย creeper พ่อมึงตายเลย มาเดินโอ้ยใครวะโอ้ยโอ้ยแมงมุมเฮีย ตรงไหนวะอันนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ว่าเจอ เพิ่งเจอนะฮะ ตามมาจากดวงตาเอเธอร์ฮะ เฮ้ย creeper อีกแล้วถุย นี่นะครับ โอ้โหแมงมุมจะจะอะไรวะ ขับแมงเลยก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมไม่เป็นคนสร้างนะครับ อ่ะนี่ฮะ สภาพภายนอกฮะ ผมก็ไม่รู้กันนะว่าใครสร้าง อุ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ยบอลอยู่นะ อะไรวะ คือเหี้ยวะ คืออะไรวะ โอ้โหคล้ายๆโบราณสถานไงกดฮะ ผมขออนุญาตทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ ทำอย่างนี้ เออ ขอใช้สูตรหน่อยฮะ เนี่ย ผมไม่เป็นคนสร้างฮะบอกตรงๆ นี่ ออกมาอย่างเงี้ย เฮ้ย ทางขึ้นมาด้วยเหรอวะ เฮ้ย ว้า กดไก่เยอะว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มันแย่งขึ้น นะ โอ้โห แล้วก็คงเข้าเหมือนกันนั่นแหละครับ น่าจะ ผมก็เคยเจอนี่แหละ ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ